คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะ อยู่กันในหน้าเกมไดโนเสาร์อีกแล้วนะ เบื่อเบื่อเงาเงาไดโนเสาร์ช่วยได้ นี่ <laughs> มุกอะไรอะนะ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไร แต่ช่วงนี้ก็เข้าไดโนเสาร์บ่อยอยู่นะครับ ค่อนข้างเริ่มบ่อยละ เริ่มทิ้งสาวถ้ำไปนะ เพราะว่าถามว่าได้กับมันไหมก็ได้ เสียกับมันไหมก็เสียนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าสาวถ้ำอะที่เข้าไปแล้วค่อนข้างจะเสียบ่อยนะตอนนี้ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะกับไดโนเสาร์ ถ้าเธอเหงาไปเล่นไดโนเสาร์ด้วยกันไหม นี่ เพอเจอร์ ไป อ่ะ ทุน 1,000 นะครับ 1,000 ก็เบาๆไปก่อนไหม มา bet 5
Okay.
เพราะว่าเราจะซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละนะ แต่แปลกว่าทำไมสาวถ้ำเราไม่ซื้อ นอกจากว่าประมาณ 5 นาทีมันไม่จ่ายนะ ผมถึงจะซื้อ มาเปิดแรก อู้ 5 ตัว เจได้ นกมาสวย มาเด 38 ฟรีมา 1 เจมา เอต่อ แต่เสียดายอย่างหนึ่งนะครับ คูณมันไม่ไปตามคอมโบนะ หุยฟรีเข้าเชี่ย 4 ตัว โอ้โห สูตรอมตะ เอ นกไหมนกไหม ก็ไม่นะ มาอีกหนึ่ง ไอ้เขียว โอ้โห สูตรอมตะจริงนะเนี่ย ดูดิ ฟรีเข้ามาอีกหนึ่ง อ่ะ เจได้ ฟรีอีกหนึ่ง <laughs> กูไม่ตายอ่ะ ไม่ตายง่ายๆ เห็นไหม ฟรีเข้ารัวๆ โอ้โหนกมา10 10ไอ้คอยาวคอยืด10มา ทำงี้ได้ไง เนี่ย ก็อยู่10 11 10 11อยู่เนี่ย เจได้ นก เค เจได้ เจมาบ่อยไปนะ ยังไง เอาฟรีไม่มาแล้วเหรอ โอ้โห วายไม่แตก ฟรีมาแล้วนะ นกได้10 1แต่ทำไม เป็นอมตะแต่ทำไมมันไม่ค่อยจ่าย อุ้ยมาแล้ว90อีก4หมุนน่ะ ถ้าไม่ว่าวไปซะก่อนนะ ฟรีมา ยื้อเวลายื้อชีวิต อ่ะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เชื่ออะไรเนี่ย ได้ฟรีแต่ไม่จ่ายดูดิ10ได้ นกต่อ โอเค เพิ่งมีกำไรอ่ะ มา โอ้10นั่นไง ฟรีมาต่อ โอ้ย ได้รางวัลก้อนโตเลยนะ125 บาท แต่คูณไป23แล้วนะ สุดท้ายนี้ <laughs> ว้าว524 บาท24หมุนนะคิดดูดิ อ่ะ เพิ่มเบ็ดไป Q มา K มา เฮ้ย A ต่อ AJ ผิดช่อง อุ้ยนกอ่ะเสียดาย เปิดที่2 4ตัวเอง แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้ามันคอมโบ ฟรีมาแล้ว1เจได้ นก3นก3 อ่ะฟรีก็ยังได้อยู่ ช่วยจ่ายหน่อย โอ้โห คิวมา สวยครับ K2 อย่างนั้น ยังไงต่อ โอ้โห ได้เยอะ หลายตัว มา10ได้ เจไหม โอ้โห โอเค โอเค 317 ก็เด็ดอยู่เด้อ <laughs> เอ้ย เดี๋ยว โอเคนกเค128ทุนยังไม่ได้เลย 10 ฟรีมา1ยังไง โอ้โห ฟรีมาอีก2แต่ช่วยจ่ายหน่อย คิว เจ 10มา ยังได้ฟรีอ่ะ คิดดูดิ สุดท้ายแล้ว โอ้ อมตะสุดๆ ยังไม่ตาย เจนก มาแล้ว โอ้โห ได้กำไรแล้ว โอ้777กำไร27ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่ 750 กำไร27มาพวก มาครับ เบ็ดยี่ สายห้าวอย่างเรา โอเค 30ที ดูดีดูเพลิน เดี๋ยวอันนี้ไม่เพลินละ <laughs> จะว่าวได้ยังไง ว่าวอะไรขนาดนั้น นกคิว ตุเค ตุเค Q ได้ J ไหม JK โอ้โห อุ๊ย K ดอกนี้72นก120ทุนยังไม่ไปไหนนะ ยังพันเหมือนเดิม สักหน่อย อุ้ยนก หรือผมจะมีดวงกับนก หูดอกนี้348เต็มแผง คิวลงมา สวยครับ คิว10เอา850เชี่ย เอาดิ400 เอต่อ แตกนอก 2044โคตรบ้า โอ้โห เลิกดิ รออะไรอ่ะ แตกให้ขนาดนี้ แบบไม่ต้องปัดเศษนะ เป๊ะเป๊ะ โอ้โห โอเค พอนะครับ พอ ไม่ต้องหวังนะ ซื้อก็แล้วนะ แตกนอกให้ซะเลย ก็ทุนมาที่ 1,000 ตอนนี้มี 3,000 นะครับ ก็กำไร 2,000 จบ ใสๆนะ โอ้โห โอเค ถือว่าวันนี้บวกๆนะครับ เอ้ย กำไรนะที่บวก ไม่ใช่เลือดนะ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้อีกแล้วนะ ยังอยู่ในกลุ่มไม่ไปไหน ก็ยังคุยบ้างนะครับ ยังแจ้งเกมเหมือนเดิมนะ แต่ว่าไม่ได้โชว์กลุ่มนะ ก็ฝากกลุ่มไว้หน่อย สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ